ครับป๋าพงเปิด
ตัดเลย
เอาละครับโดนเกี่ยวครับลูกนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับ ครับเสียไปเลยครับซ้ายครับเปิด ยกขึ้นไปป๋าพงเตะ ครับยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ
เถียงเหรอเถียงเหรอ
โอ้โหลูกนี้ครับสุดยอดมากครับ ครับเปิด ยกขึ้นมาครับเตะเรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับ เสิร์ฟไปทางขวาเปิด ยกขึ้นไปครับป๋าพงสวยงามลูกนี้ครับเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยดีครับ เปิด ยกขึ้นมาครับเตะโอ้ยเกือบโดนเกี่ยวครับลูกนี้ครับ เอาครับช่องกลางครับพี่เทิดเปิดหนึ่งยกขึ้นไปป๋าพงซันแบ็กโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้ครับ ยังไงครับแก้ไปตรงไหนครับซ้ายหรือขวาตีมาทางหลังครับ พี่เทิดเปิดหนึ่งยกขึ้นไปป๋าพงซันแบ็กหัวเซยโอ้ยถ้าหัวเล่นอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเปิดไปไหนครับพวกนี้ครับเสิร์ฟลงไป เปิด
ตีหัวแล้ว
ยกขึ้นมา เตะโอ้โหป๋าพงแก้ได้ไหมลูกนี้โอ้โห ลูกนี้ครับล้นครับไปครับ เตะเรียบร้อยครับโอ้โหเอาครับ เปิดเอาครับยกเอายกล้น ล้นแล้วครับลูกนี้ยังไงสไปยกขึ้นมาพี่เตี้ยเตะเรียบร้อยดีครับโอ้โหสวัสดีครับเพิ่งเข้ามาครับทำไมเสียงคนภาคเปลี่ยนครับอ๋อวันนี้เป็นแอดมินบัวขาวนะครับตะกร้อไฮไลท์นะครับ แอดพงติดภารกิจนะครับเดี๋ยวก็แอดพงก็จะเข้ามานะครับเอาละครับดูช็อตนี้ก่อนครับเตะโดนเกี่ยวอีกแล้วครับโอ้โห ยกขึ้นมาพี่เตี้ยเตะเรียบร้อยครับตีเสมอแล้วครับโอ้โหนี่9-9ครับ พี่เทิดเปิดหนึ่งยกขึ้นไปป๋าพงล้นแล้วครับล้นอีกแล้วครับเอาแล้วครับยังไงตีหัวยังไงพี่เทิดเกี่ยวแล้วครับต้องหลบครับยกขึ้นไปป๋าพง เอาแล้วครับ สยามเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมาเตะเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้ครับมา4แต้มติดแล้วครับสวนสยามครับ 10-9 สไปเสิร์ฟซ้ายครับเสิร์ฟเปิดหนึ่ง ยกขึ้นไปป๋าพงตีหัวแล้วครับลูกนี้นะเอ้าตีไม่โดนครับไม่โดนล้นครับไปเตะออกครับโอ้โห สวนสยามเตะออกครับไม่ได้แต้มครับ9-10ครับ พี่เทิดเสิร์ฟช่องกลางเปิดหนึ่ง ยกเข้ามายังไงตีหัวนะครับหยอดนะครับหยอด พี่เทิดทันไหมลูกนี้ยังทันครับป๋าพงเตะเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับตีเสมอนะครับ 10-10พี่เทิดเสิร์ฟโยงไปอีกครั้ง เปิด ยกขึ้นมา เตะนะครับลูกนี้เตะนะครับ โอ้เสียแล้วครับโดนตัวครับลูกนี้ครับสไปเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปทางไหนครับ ออกครับโอ้โหออกเยอะนะครับลูกนี้ครับ10-10ครับ ครับซ้ายครับสไปเปิดหนึ่งยกขึ้นมายังไงเตะโดนเกี่ยวพี่เทิดเกี่ยวเข่าครับยกขึ้นไปป๋าพงเตะยอดเรียบร้อยดีครับโอ้11-10ครับเดียวเดียวเปิดไปในลูกนี้ ซ้ายหรือขวา โยงไปครับเปิดแล้วครับโอ้โหเอาละครับยกขึ้นมายังไงตีหัวแล้วครับตีหัวแล้วครับโอ้ยลูกนี้ ติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมครั้งต่อไปนะครับเปิดแล้วครับ ยกขึ้นไปป๋าพงเตะเรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับโอ้โหถ้าจ่อหัวเน็ตก็เรียบร้อยแล้วครับ11-10 12-10ครับเสียไปไหนลูกนี้โอ้ยโอ้ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเพจเรานะครับขอบคุณมากครับ ทั้ง70ท่านนะครับขอบคุณมากครับผม10-12เปิดแล้วครับ ยกขึ้นไปป๋าพงโอ้ยกห่างป๋าพงเตะยังไงโอ้ยเอาแล้วครับ ครับ11-12ครับ ครับเสิร์ฟขวาครับเปิดแล้วครับพี่เทิดครับยกขึ้นไปโอ้ยยกห่างแล้ว โอ้ยยังแก้ไขดีครับลูกนี้ครับยกห่างนะครับลูกนี้ครับ แต้มเดียวกันครับ12-11เสิร์ฟไปในลูกนี้เสิร์ฟยงไปโอ้โหยงสุดนะครับ โอ้ออกครับลูกนี้ครับลูกนี้ออก11-12มาครับพี่เทิดเปิดหนึ่งมาครับ ยกขึ้นไปป๋าพงเตะเรียบร้อยดีครับโอ้โห แต้มเดียวกันไหมครับเสิร์ฟไปเลยเอ้าเสิร์ฟดีด้วยลูกนี้นั่นแหละครับเอาอย่างครับดีแล้วครับยังไงเตะ เอาละครับเกี่ยวแล้วพี่ป๋าพงยังไงลากแรงเตะเอาโดนเกี่ยว เอาละครับห่าง โอ้11-12ครับ มาครับเปิดหนึ่งแล้วครับ ยกขึ้นไปป๋าพงเตะ เรียบร้อยดีครับโอ้โหเอาแล้วครับ ครับพี่เทิดเสิร์ฟไปไหนครับ12-11เสิร์ฟโยงไปเอาแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ ยกขึ้นมายกล้นล้นมีบอลโอ้ ยมือไม่ข้ามครับลูกนี้ถือว่ายกสวยนะครับขี่หัวเน็ตมาแล้วครับตีหัวครับ โอเคเอครับชนะไปเหมือนเดิมครับด้วยสกอร์นะครับ13-11นะครับสุดมันเลยครับคู่นี้ครับ โอ้โห นี่นะครับ ดูหน้าผู้ชนะก่อนครับดูชมหน้าผู้ชนะด้วยครับนี่นะครับหัวหน้าค่ายครับพี่เทิดครับ ทีมงานครับนี่ครับผู้กับหัวหน้าค่ายครับนี่ครับมากันเต็มเลยครับวันนี้ครับทีมงานมากันครบเลยครับ